สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องนก Channel แล้วก็สีลก Channel นะคะ วันนี้มาที่ต้นโพธิ์ทองค่ะ ที่อำเภอเพ็ญนะคะ วันนี้ก็จะมีบวงสรวงนะคะ บวงสรวงที่ต้นโพธิ์ทองค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็จะมากับนี่ค่ะ เจ๊แดงเอ้ยคนสวย ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเงียบนะคะกำลังทำพิธีอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะคะ ก็ตัวเลขที่ได้มานะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมนะคะ ไม่มีเจตนาอื่นใดนะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะเดี๋ยวตามนกไปดูเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกด้วยนะคะ
พอจบสักเคเทวดา ก็เลยขับเสพาเรียกร้องกองมีหน เทวดาน้อยใหญ่ใต้และบน ในสายชนทะเลกว้างก็ยังมา อีกพญานาคและคนทัน รู้ว่าบ้านนี้มีงานรีบมา เทวดาบนสวรรค์ทุกชั้นฟ้า ก็เสด็จลงมาอวยพรชัย อีกพญาครุฑอยู่วิมานชิมพลี พอได้ยินเสียงข้าพระเจ้านี้เรียกร้องหา เสด็จจากวิมานบินว่อนร่อนลงมา คือกองนภาอวยพรชัย อีกเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ ผู้มีอำนาจแรงฤทธิ์อันแก้วกา พอได้ทราบข่าวสารมิทันสา ก็เสด็จลงมาอวยพรชัย พ่อปู่ชัยยามงคลที่รักษาบ้าน ก็เสด็จจากศาลมาหาช้างใหม่ หยิบเอาทุ่ง งินตุงทองมามีใช้
ถึงเวลา เรา พระเรา ทำบุญกัน
เจ้าค่ะพ่อปู่
สิ่งที่พวกเรารอคอย มาถึงแล้ว
เจ้าค่ะ
บุญบารมีของพวกเราที่เคยทำ รวมแล้วสะสมได้ก็
สาธุ
เป็นไปยาสูบ
จ้ายาสูบยาสูบ ทุกคนเดินทุกสองไพ่
จะม่วนละปู ม่วนเดียว
มันเดียว
โอ้
อืมสำบายช่วงเรียนเป็นผู้
พากันมาอีกหลายคน
มาขอโศกปู
มาขอพึ่งใบบุญน้ำปูนะเจ้าค่ะ
ขอบุญบารมีน้ำปู
เพราะว่า ว่าจะไปทำบุญกฐินอยู่บ้านนะเจ้าค่ะก็เลยอยากได้โชคใหญ่น้ำปูเจ้าค่ะได้มาหอดมาถึงเจ้าค่ะปู
อืม
เพราะว่าลูกก็เคยสร้างบุญกฐินก็อยากให้ได้ไปเฮ็ดสร้างอีกเจ้าค่ะปู
อืม
กันบ่มีได้โชคใหญ่ลูกหลานก็บ่ มีเงินทำบุญนะเจ้าค่ะ มาขอมาถึงปูแล้วเจ้าค่ะปู
แม่นเด้อปูเอ้ยไปกินไปทานน้ำปูเด้อทั้งลูกหลานทั้งนี้ได้ก็สิไปฮอดไปหาปูทั้งคุณเด้อปู
อืม
เอาให้ดังปังด้วยเจ้าค่ะปู เพราะว่าทรัพย์ลูกกันน้อยเจ้าค่ะ
ลูกหลานก็อยากสร้างศาลาคือกันอยู่นี่ก็ได้ จ้าเฮ็ดได้สร้างนำกันหม้องพักหม้องเซา
ให้ลูกได้น้ำในเด้อปู่ให้ลูกได้หลานได้เฮ็ดน้ำเพิ่นในเด้อ
เฮ็ดได้สร้างมีชื่อเสียงนำเพิ่น
สร้างปูนน่ะได้มาแต่
กายแห้งมากกับปู
เป็นก้อนขี้ก้อนเงี้ยวปู
ปูแล้วก็เฮ็ดแต่สร้าง
ว่าปูนี่ล่ะ มาไกล ลำเด้อปูเนาะบ่ได้มาหา ปันมุนปันมั่งลูกแม่นตัว
เอาตรงๆเด้อปู
เอาตรงๆเด้อปู ลูกเต่านั่นคือทางไหน
เป็นเด้อเป็นเป็นก็เด้อ
มันเป็นนะเป็ดกับบ่ทอละ อืม
ขอเพิ่มอีกจักตัวแล้วเจ้าค่ะปู เพราะว่าทรัพย์น้อยเจ้าค่ะ
ขอสามตัวตรงนี้
มันมานางก็เป็น
สามตัวตรงลูกปู
ลูกหลาน
สามตัวนะคงจะสิได้เฮ็ดได้สร้าง
ตัวครับเขียนลูกปู
มีทรัพย์หน่อยเด้หาทุนหาฮ้อนตะกอนตะ
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะปู
อืม
เจ้าค่ะ
หลายอยู่ปู
คือเพิ่งใบบุญปู่นะเจ้าค่ะ
ก็สิยังให้
หลานมันจะอยู่
สามหานั่นเป็นบนหรือเป็นล่างแล้วก็ ปู ลูกปึกนี่
ปู่เจ้าค่ะเมื่อคืน ลูกคือฝันว่าเห็น ตัวบักใหญ่เจ้าค่ะจนลูกสะดุ้ง หมายความว่าจังไดเจ้าค่ะ
ขอให้โชค
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ จนลงห้องเลยเจ้าค่ะปู่ ตัวบักใหญ่ดำคือเลยเจ้าค่ะปู่
เออ ปู่บอกให้กินไหน
เจ้าค่ะ
เดี๋ยว ยังไม่ได้อยู่
ปู่มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอพร ขอยอดวิวนำเด้อจ้ะปู่
เดี๋ยวขอมาจากมา ขอมาหาปู่ ปู่ก็พอได้ยิน เดี๋ยวขอมา
สี่เหลี่ยมไหมคะปู่ ทำ YouTube ไหมคะยอด YouTube